สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปของวันที่ห้านะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับวันนี้นะครับนัดก็มาอัปเดตนะครับสินค้านะครับช่วงเช้าๆนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับหลายคันหลายรายการนะครับมานำเรียนให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับเรามีทั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับต่างๆนะครับแล้วก็รถแทรกเตอร์มือสองนะครับราคาถูกนะครับเราขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็ลูกค้าธกสเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดครับศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็นัดนะครับเข้ามาดูรถได้นะครับอ่ะเริ่มต้นจากคันแรกเลยนะครับ คันแรกก็จะเป็นรถตักนะครับคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปดนะครับ ตัวนี้เป็นบุ้งกีนะครับราคาก็อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทครับ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับรถเช็คสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ปักตักแท้นะครับ แอล เอ ห้าศูนย์แปดนะครับ ด้านหลังนะครับนัดก็เกาะเป็นถังถ่วงทรายให้นะครับ เป็นถังถ่วงทรายนะครับ ถังถ่วงนะครับต้องมีถังถ่วงด้านหลังนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี ห้าสี่นะครับ ล้อเล่มหกสิบวันทำการนะครับใช้งานอยู่ สองพัน ชั่วโมงนะครับ คัดต่างๆนะครับเดิมนะครับตัวนี้ รถสวยพร้อมใช้ครับตัวนี้ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับอ่ะคันถัดไปครับ คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ครับเพิ่งเข้านะครับ ตัวนี้สภาพนี้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถเช็คพร้อมใช้ครับสลักหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับเครื่องเกียร์ดี นะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับยางหน้าเต็ม สีสันสวยนะครับ พร้อมท่อลั่นทุ่งนะครับแผ่นหลังคาไม่มีแตกนะครับ ชั่วโมงการทำงานครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ดชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็จะเกาะเป็นผานห้านะครับ ผานห้าเป็นผานปวนนะครับ เล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับทะเบียนตค เก้าหกศูนย์สองนะครับตคเก้าหกศูนย์สองนะครับสำหรับคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้นะครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสภาพนี้นะครับพร้อมจัดส่งรถพร้อมใช้พร้อมขายครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็นัดเข้ามาดูรถได้นะครับ คันถัดไปครับ เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ รถจดทะเบียนปีห้าแปดนะครับ เก็บสีเก็บงานปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับตัวนี้ยางใหม่สี่เส้นราคาค่าตัวนะครับ อยู่ที่ สามแสน ห้าหมื่น บาทครับ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้พร้อมกับผานหกนะครับ ตาช้างนะครับ ผานเป็นผานตาช้างนะครับ ใบเต็มทั้งห้าลูกนะครับ นี่ครับ รหัสผานนะครับ พอดียังไม่ได้แปะสติกเกอร์หางนะครับ ผานพวนตาช้างนะครับ เพลาท้ายเต็มนะครับ หูช้างนะครับ สองข้างนะครับ ไม่สึกนะครับ ไฟท้ายสีนะครับ เก็บให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เก็บให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ปรับสภาพให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ไปดูชั่วโมงการทำงานนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม ชั่วโมงนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม เอ่อ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ชั่วโมงนะครับ ขอประทานอภัย ท่อนคลัตช์นะครับ เดิมนะครับ สีสันห้องโดยสารนะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมเบาะนิ่มนะครับ ท่อก็จะเป็นท่อแบบลั่นทุ่งนะครับ สลักคันหน้านะครับ เกียร์หน้านะครับ ใหม่นะครับ ตัวนี้สวยๆครับ ยางใหม่สี่เส้น สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาท สำหรับ Kubota แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ เป็นระบบ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยนะครับ เกียร์ synchro shuttle นะครับ เข้าข้างพวงมาลัยนะครับ โครงราคาเป็นแบบ safety นะครับ อ่า คันถัดไปครับ ก็จะเป็น Kubota นะครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ ตัวนี้นัดก็เก็บงานให้แล้วส่วนหนึ่งนะครับ อ่า ยางหน้าเต็มเลยครับ ยางหน้าสวยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว special นะครับ ราคาค่าตัวของคันนี้นะครับ พร้อมกับผานสามนะครับ ผานบุกเบิกนะครับ อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวนี้คือสภาพนี้นะครับ ถ้าเก็บงานก็บวกเพิ่มอีก สองหมื่น บาทนะครับ เก็บงานทำสีนะครับ ปรับสภาพใหม่รอบคันก็บวกเพิ่มไปอีก สองหมื่น บาทนะครับ ยางหลังก็อยู่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับลูกค้านะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับ สองพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว special นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะขึ้นมาเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ สีคันล่างนะครับ สีเครื่องต่างๆนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ท่อนคลัตช์เดิมไม่เคยตัดท่อนนะครับ ตัวนี้ ถัดมาครับ ตัว สี่ห้า ดี ไอ เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสาม นะครับ มีเล่มพร้อมนะครับ ราคา สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ อ่ะ ถัดไปครับ ตัวนี้เป็น อิซกิ นะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ นะครับ อิซกิ สี่สิบ แรงม้า เทอร์โบ นะครับ โฟร์วินขับ สี่ นะครับ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยนะครับ เครื่องยนต์เป็น สาม สูบ ไดเรก นะครับ เบาะนั่งห้องโดยสารสวยครับ รถจดปี หกสิบ นะครับ ใช้งานนะครับ ปึ๊บ เจ็ดร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ หางนะครับ เป็นหางของปอเสรีโชคชัยนะครับ แล้วก็เป็นหางพวนใหม่นะครับ ห้าใบนะครับ ราคาค่าตัวของคันนี้นะครับ ปรับราคาลดลงให้นะครับ ห้าพัน บาทนะครับ เหลือ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เก็บงานเก็บสีนะครับ ให้พร้อมนะครับ ตกแต่งให้พร้อมนะครับ คันนี้ ท้ายสวยครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ยกหูมาได้เลยนะครับ อิสกินะครับ นี่ปั๊มนะครับ สอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ถัดมาครับ สี่สิบแรงมีหลายคันครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้รอเล่ม หกสิบ วันทำการนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นรถไล่นะครับ สีเดิมนะครับ มาร์ค คิว ซี เดิมนะครับ สีสันห้องโดยสารครับ สวยๆนะครับ นัมเบอร์อยู่นะครับ ทั้งสองคันเลยนะครับ คันนี้ใช้งาน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ ปีหกหนึ่งนะครับ ท้ายเดิมนะครับ สีเดิมชุดท้ายนะครับ ตัวนี้ด้านหน้ากับหางสีนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทครับ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับ ทะเบียนนี้นะครับ ตง หนึ่งสามห้าห้า อุดรธานีนะครับ สวยๆนะครับ ดูมาเครื่องนะครับ ลูกหมากต่างๆนะครับ เดิมนะครับ เดิมนะครับ อ่ะ คันถัดมาข้างกันครับ เป็นรถใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ เป็นรถจดทะเบียนปีหกสองนะครับ รถใช้งานแค่ปีกว่าๆนะครับ พร้อมแถมท่อซิ่งนะครับ รถสองคันนี้แถมท่อซิ่งให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เก็บสีคันล่างนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ฝนเพิ่งตกนะครับ ก็เลยเป็นโคลนเปื้อนนิดนึงนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ ชุดด้านบนนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ แปดเกียร์ด้านหน้า แปดเกียร์ถอย synchron shuttle ครับ สี่สิบแรงม้า four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ พิมพ์นิยมนะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ชั่วโมงครับ ต่างกันเทียสิบชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ได้เป็นหางพวนนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทครับ สี่แสนห้าหมื่น บาท ขับท้ายสวยนะครับ ทะเบียนนี้นะครับ ตย ห้าสองเก้าห้านะครับ ถัดมาครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ รถจดทะเบียนปี ห้าห้า นะครับ สีเดิมนะครับ คันนี้สีเดิมนะครับ รถเดิมๆนะครับ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ คอนคัดเดิมนะครับ ราวจับเป็นสแตนเลสนะครับพร้อมกับถังที่วางถังน้ำนะครับเจ้าของเดิมทำมานะครับ สองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ชั่วโมงครับ รถสวยนะครับคันนี้ ด้านหลังเกาะเป็นหางพวนนะครับหางห้าใบของฮุยนะครับ ผานหกใบนะครับขอประทานอภัยนะครับใบเต็มเลยนะครับ ท้ายสวยนะครับ เล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับรถจดปีห้าห้านะครับราคาค่าตัวของคันนี้นะครับรวมจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับราคาก็อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาทครับ ตรวจเช็คนะครับรถพร้อมใช้สวยๆเลยครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับคันนี้ อีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี นะครับ สามสิบสองแรงม้านะครับรถจดปีห้าเก้านะครับตัวนี้ตกแต่งให้พร้อมครับทำสีคันล่างเปลี่ยนหน้าใบมีดใหม่นะครับยางเดิมนะครับสภาพยางอยู่โดยรวม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนแผ่นราคาใหม่ครับ รถปีใหม่นะครับตัวนี้นะครับ แอล สามสองศูนย์แปด เอส พี เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นมาเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด นะครับ ระบบ การทำงานของเขานะครับก็อยู่ที่แปดเกียร์ด้านหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับเครื่องยนต์เป็นสามสิบสองแรงม้าเกียร์เป็น synchro shuttle นะครับข้างพวงมาลัยนะครับสามารถเข้าเกียร์ได้โดยไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับคันนี้สวยๆนะครับ ชั่วโมงการทำงาน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ สีสันห้องโดยสาร นะครับ เดี๋ยวมันจะมีสี่สิบเจ็ดจอดอยู่ด้านล่างอีกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสามหกศูนย์แปดนะครับ รอลงไปเก็บงานนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับคันนี้ อันนี้อิซิกิสองคันนะครับลูกค้าทำเรื่องธกสไว้นะครับ ตัวนี้ไปเต่างอยตัวนี้ไป ไปชัยภูมินะครับ ฝั่งนู้นนะครับก็เป็นรถที่เก็บงานนะครับปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับรถที่ลูกค้าจองไว้นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับหรือว่าท่านใดนะครับสนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นผานพวนผานยกล่องผานขุดมันนะครับผานยกล่องเราเอ่อผานขุดนะครับเราเริ่มต้นตั้งแต่ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ร้านของเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเส้น ออกมาวาริชภูมินะครับถ้ามาจากทางศรีธาตุนะครับจะเห็นสี่แยกไฟแดงไฟกระพริบนะครับให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วขับตรงขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะครับเยื้องๆกับปั๊มพีทีนะครับ อ่าของร้านเราจะอยู่ก่อนถึงศูนย์คูโบต้านะครับ หน้าร้านเราก็จะประมาณนี้ครับมีรถจอดเยอะๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือฝั่งออฟฟิศนะครับ ส่วนผานยกล่องนะครับเราเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเป็นของค่ายหนึ่งเกษตรโชคชัยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นใบยี่สิบสี่ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับรวมจัดส่งให้ฟรีไม่เกินสองร้อย ห้าสิบกิโลเมตรแรกนะครับ ส่วนโรตารี่นะครับเราก็มีครับของค่ายสยามนะครับตอนนี้จัดโปรนะครับมือหนึ่งอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับขนาดหนึ่งเมตรหกสิบนะครับ หรือจะเป็นโรตารี่มือสองนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเราก็มีนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแวะเวียนนะครับเข้ามาดูสินค้าได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมยังมีรถเหลืออีกสองคันนะครับอยู่ด้านหลังอู่นะครับเดี๋ยวจะพาลูกค้าไปชมกัน <coughs> ทุกครั้งที่รีวิวนะครับเราก็จะพาเดินชมสินค้าเราแต่ละคันนะครับว่ารถของใครบ้างนะครับที่ยังอยู่นะครับตัวนี้ของจังหวัดสุรินทร์นะครับทำเรื่องธกสนะครับสี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับ ส่วนตัวนี้สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ ตัวนี้จัดส่งพรุ่งนี้นะครับไปหนองบัวลำพูนะครับอำเภอนากลางนะครับ ส่วนตัวนี้ไปที่อำเภอปะทายครับ ที่อำเภอปะทาย ตัวนี้ก็ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับลูกค้าจากอำเภอเนินสง่านะครับจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้เกียรตินะครับแวะเวียนนะครับมาอุดหนุนนะครับสินค้าจากทีมงานของเรานะครับถึงจะไกลนะครับก็ยังเดินทางนะครับมาดูสินค้านะครับแล้วก็มาทดสอบระบบนะครับก็ขอบพระคุณนะครับทุกความไว้ใจนะครับทุกความเชื่อใจนะครับที่มอบให้นะครับกับทีมงานเรานะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านล่าง ถึงด้านล่างเลยครับก็แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้ช่วงสายๆนะครับก็จะมีรถเข้ามาใหม่นะครับเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด แล้วก็คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ เข้ามาอีก อีกสองคันนะครับเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เป็นสี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับ ก็กำลังตรวจเช็คนะครับตัวนี้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก็บงานให้พร้อมใช้นะครับ ส่วนสายสิบหกกำลังทำสีอยู่กำลังขึ้นประกอบนะครับตัวนี้สองแปดห้านะครับยางใหม่สี่เส้น ตัวนี้รถปีห้าสี่นะครับ ใส่ท่อใส่หน้ากากพร้อมนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับคันนี้
The Bluetooth device is ready to pair.
ส่วนด้านนี้นะครับก็เป็นห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับของลูกค้าที่อำเภอโพนทองนะครับส่วนสี่สิบเก้าแรงยันมาตัวนี้ยังขายได้นะครับ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท รถจดปีห้าเจ็ดนะครับใช้งาน สองพัน กว่าชั่วโมง นะครับรอมาทำสีครับตรงนี้นะครับรอมาปรับสภาพ ท่านใดสนใจก็แวะเวียนมาดูสินค้าได้นะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เบอร์โทรศัพท์สามารถโทรติดต่อสอบถามเรามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หกหนึ่ง
The Bluetooth device
หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดโทรไม่ติดก็อีกหนึ่งเบอร์ครับ
is connected successfully.
ศูนย์ หก สามสาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ส่วนด้านในนั้นก็จะเป็น สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับของลูกค้าที่ จังหวัดหนองบัวลำพูครับอำเภอนากลางนะครับเข้ามาดูไว้นะครับ ขอบพระคุณนะครับในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ